สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์เหมือนเดิมค่ะ วันนี้พามาลงน้ำนะคะ อยู่ใต้น้ำนู่นค่ะ เมนูวันนี้ พี่วันจะ present เองไหม
ไม่ให้น้องนั่นแหละ
<laughs> ค่ะวันนี้เบียร์กับพี่วันนะคะ พาท่านผู้ชมค่ะ มากินเมนูนะคะ ไก่ใต้น้ำค่ะ มันจะมีทั้งแป๊บหนึ่งนะคะ จะมีทั้งเป็นเนื้อมันนะคะ ซื้อมาเนื้อมันถุงหนึ่งค่ะ ส่วนทางนี้จะเป็นเครื่องในมันนะคะ เป็นพวงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เบียร์ไม่หั่นนะคะ เพราะเขาก็ไม่หั่นมาเหมือนกัน ชิ้นใหญ่ๆ น่าทานมากเลยค่ะ ถุงละ50 บาท ส่วนทางนี้จะเป็นขาหมูใต้น้ำนะคะ อันนี้ขาหมูใต้น้ำนี่เพิ่งจะกินครั้งแรกวันนี้ เป็นคากิมันค่ะ ก็คือเป็นเท้าหมูนะคะ ตีนหมูค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ส่วนพี่วันก็จะมีผลไม้
ของพี่วันก็วันนี้จ้ะ มังคุดนะคะ แก้เผ็ดค่ะ พี่น้องมากินด้วยกัน
สำหรับผักที่เราจะมากินด้วยกับไก่ใต้น้ำกับขาหมูใต้น้ำวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นสลัดนะคะ แล้วก็มีผักกาดขาว มีแตงกวาค่ะ ต้นหอมผักชี แล้วก็พริกนี่เขาเรียกผักได้ไหมคะ
เรียกพริก
<laughs> แล้วก็มีผักชีฝรั่งนะคะ หอมเปรย์ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก่อนที่จะไปทานข้าวด้วยกันนะคะ เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่วันด้วยนะคะ ค่ะ ทานเลยเนาะ
จ้ามา
จัดเลย
หิวพอดีเลย <laughs> มาจ้าพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆไก่ใต้น้ำ
แซ่บๆจ้าพี่น้อง พี่วันเอาอะไรก่อน พี่วันถึงไหม
ถึง
เมนูไก่ใต้น้ำนี่เบียร์ชอบทานมากเลยค่ะ เบียร์ไม่ได้ทำเองนะคะท่านผู้ชม ขออนุญาตแมนๆกัน
ตับไก่พี่น้อง ตับไก่
ไปซื้อมาค่ะ
แซ่บๆบ่จ้ะ
วันนี้ไปเดินคลองถมมานะคะ ไปหาเจ้าประจำค่ะ ข้าวหอมมากเลยนะคะ เขาเอาไก่เหนียวมาทำเนาะ
ใช่
คำใหญ่ๆเลยค่ะ มันได้ยินเสียงช้อนอ่ะใช้มือเอาได้ไหม
ได้กินกันสองคนกินเลย ใช้มือเลย
เบียร์ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่า ใช้ช้อนส้อมแล้วมันโดนกับจานข้าวมันเสียงมันดังอะค่ะ
จ้าแซ่บๆนัวๆกันเด้อพี่น้อง พี่เส้นบ่เก่งเลยให้น้องเบียร์พี่เส้นให้ พี่วันบอกบ่เก่งจ้ะบอกพี่เส้นย่านตกหน้าตกหลัง อย่าอายพี่น้อง <laughs> จ้ากินน้ำกันจ้านัวๆน้ำกัน
เวลากินข้าวแล้วเขาใช้มือเนี่ยเหมือนคนพม่ากันเนาะ
ใช่
คนพม่ามันจะกินข้าวสวย
หัวใจ
โอ้ของแซ่บขอบคุณมากเลยค่ะ หัวใจไก่
พี่ว่างก็ขออนุญาตใส่มือกันด้วยจ้าอย่าว่ากันด้วยจ้าใส่ซ้อนคงสิบ่ได้ ตีนไก่ตีนหมู <laughs> ตีนหมูจ้ะ ตีนหมูใต้น้ำ
เท้าหมู
เท้าหมู <laughs> พูดให้สุภาพเท้าหมู
เปื่อยดีเขา
เปื่อยดีมาก ซื้อมาจากคลองถมพี่น้อง เจ้านี่แซ่บเจ้าประจำ กินแล้วติดใจ เขาสิมีขายทุกวันเสาร์วันกับวันอาทิตย์จ้ะ ขายบ่แพงถุง50 บาทเองจ้ะพี่น้อง
ขาหมูก็50นะคะตีนหมูเนี่ยนะคะตีนหมูใต้น้ำ50เครื่องใน50เนื้อมัน50ทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในถาดเนี่ย150 บาทนะคะท่านผู้ชมว่าคุ้มไหมคะเบียร์กับพี่วันน่าจะกินได้อยู่3มื้อ ตกมื้อละ50 บาทพอเนาะ
แซ่บ นุกนุกนุกเลยจ้ะ หอมเปรย์แก่ข้าวจ้ะ
น้ำมันหอมมาก
อร่อย
กินฟุตหมูก่อนนะคะ มาค่ะพี่น้องไต้ตั้งเซงค่ะเมื่อใน กินไก่ไต้น้ำ แล้วก็กินขาหมูใต้น้ำ ไก่หมูใต้ไอไก่หมูอ่ะไก่ใต้น้ำก็มันก็คล้ายๆไก่อุบเนี่ยเนาะ เหมือนไก่อุบตั้งเมืองเฮานั่นอยู่ใกล้กับค่ะแต่ว่าเปิ้นเฮ็ดแทงวิธีนึงเอา แล้วก็ กำติมีรูปถ่ายไว้แน่อยู่ค่ะนะว่าแห้งแล้วเปิ้นฮ้องไก่ใต้น้ำจังนั้นเปิ้นเฮ็ดในหม้อแล้วก็เปิ้นเอาน้ำใส่ในหวานหน้าต่างตั้งเนิงจังได๋ ก็กำลังมาหันตั้งเมืองไทยเนี่ยค่ะตั้งเมืองเฮาแต่ก็มีเก่าตั้งเมืองเฮาแต่เป็นไก่อุบจังได๋ค่ะเนาะ แล้วก็นี่ก็เป็นตีนหมู ตีนหมูก็ติเฮ็ดเหมือนกันแกงเก่ากันเนาะ
เหมือนกันจ้ะ เด้อพี่น้องอีสานก็ได้ กินไก่ไต่น้ำกับหมูตีนหมูไต่น้ำนำกันพี่น้อง พี่น้องทุกผู้ทุกคน ทางพม่าทางไทยทางลาวทางต่างประเทศ นำกันเด้อจ้ากินนำกันแซ่บๆนัวๆนำกันจ้า
เราต้องบอกว่า ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทานข้าวด้วยกันค่ะ
อ๋อ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทานข้าวด้วยกันค่ะ
ตอนนี้พี่วันคุยเก่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลัง พอย่างอาหารพม่าแล้ว เอาใส่ข้าวสวยแล้วใส่มือกินเนาะ กินแบบนี้จริงๆ แป๊บเดียวเข้าไปถึงหัวจานแล้ว
กินกับมือมันอร่อย
คากินี่ปกติแพงขนาดเนาะ เขาไปกินข้าววันขาหมูราดข้าวอ่ะได้คากิมันชิ้นหนึ่งกับหนังมันน้อยเดียวมันได้ก็พอ50แล้ว
อืม
อันนี้50ได้เยอะขนาดแล้ว ถ้าทานแบบไม่สุภาพยังไงก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทานแบบนี้แซ่บดีค่ะ ให้ได้กลืน อันนี้กลืนมันก็ นี่ คำใหญ่ๆ มานะเจ้าไปนอกตั้งเหนือกินข้าวด้วยกันเจ้า ไก่ใต้น้ำเป็นเมนูที่แซ่บอีกเมนูหนึ่งนะเจ้า
ตีนหมูใต้น้ำจ้ะ
ตีนเบาๆหน่อย
<laughs> ข้าวหมูจ้ะ โทษด้วยจ้ะพี่น้องกันเบาแห้งไป
<laughs> กำลังกินอยู่พี่วันอยากจะพูดก็พูดตีนหมูใต้น้ำตกใจพี่วัน
นุ่มดีจ้ะพี่น้อง อร่อยพร้อม
มันได้เหนียวเนาะ
ไม่เหนียว แบบพอหนุกหนุกนุ่ม เปื่อยดี เปื่อยพอดี เอาข้าวพี่ไปอีกไหม สุดยอด ถ้าจะกินอร่อย
มาในกับข้าวหวานนะ
อ๋อ
กินข้าวกับหวาน
อ๋อ <laughs> ลำจะแต่เจ้า คนเจ้าเหนือกินด้วยกันเจ้า ไก่ใต้น้ำแล้วก็ตีนหมูใต้น้ำเจ้าพี่น้อง ลำลำด้วยกันเจ้า อันเมนูนี้ใส่ช้อนบ่ค่อยได้หลายเลยจ้ะมันต้องใส่มือมันกินยากจ้ะ
กินตีนหมูกันเนอร์ โอ้โหตีนใหญ่มาก
ขยับเข้าไปกับพี่น้อง
มามา
พี่วันเขาหมดแล้ว กินเลยเลยจ้ะพี่น้องมันแซ่บ
เยอะเหลือแถมน้อยอยู่ ประมาณ2 กรัม ท่านผู้ชมคะถ้ามีเสียงดังเสียงรบกวนเสียงพัดลมหรือเสียงเพลงเสียงอะไรเบียร์ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ มันอยู่ตึกติดกันนะคะเวลาเขาทำอะไรเสียงอะไรก็มันก็จะสะท้อนเข้าหากันหมดเลยนะคะ กว่าจะกินได้แต่ละคำ
ร้านก็อิ่มแล้วเด้อบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย
กินผลไม้รอกำ
ตามพี่ว่าสิตามด้วยผลไม้เด้อว่าเด้อกินก่อนน้องเบียร์ให้น้องเบียร์กินไปก่อนน้องเบียร์ยังบ่ทันอิ่มจ้ะ กินเป็นหมู่น้องเบียร์ก่อน จ้ะมังคุดจ้ะพี่น้อง
มันแซ่บมันแซ่บ กินเครื่องในตีนหนึ่ง
แล้วแซ่บบ่จ้ะ
กำนี้กินเล่นๆแล้วนะเจ้า สักตีนหนึ่ง มันแซ่บ มันยังมาหายอร่อยเตือ กินพริกตัวแถม
หวาน หอม แกงหวานในน้ำหอม
ได้ยิน ได้ยินนั้น
แกงหวานในจ้ะ
คนเขาอู้กันมาเจ้าของสวนมาขายเองนี่นะ
อ๋อใช่กิโล 35 บาท3
ไอ้เก็บมาสดๆ
กิโล 100ว่าซั่นพี่น้อง 3 กิโล 100 กิโล 35 บาทจ้า
จุบมือตัวแถม
อ่ะน้องเบียร์ ให้น้องเบียร์ก่อน2 ลูกเลยจ้ะ อยู่ไกลมือสั้น
แถมปอน่ะกินข้าวอิ่มแล้วน่ะ กัดต้องแถมก้มก็ไม่ได้ยื้อก็ไม่ได้ <laughs> นี่เหมาะขนาดเลยนะเจ้า เปิ้นกินกำปุกซะอี
อิ่มแล้วเด้อพี่น้องมาที่นี่กินน้ำแล้วจ้ะ
กินเข้าไปเด็กๆอีกหน่อยตัวจะเป็นตอนใดปุ่นมุ่นเนาะ <laughs> ได้ก็เป็นปุก นี่นะเจ้ามังคุด สดๆหวานๆขอปิดท้ายด้วยคำนี้นะเจ้า อร่อยแซ่บทุกอย่าง เจ้าวันนี้ก็ กินข้าวนะเจ้ากินข้าวสวยกับไก่ใต้น้ำมีทั้งจิ้นมันมีทั้งเครื่องในมันนะเจ้าแล้วก็ มีเป็นปิ่นหมูใต้น้ำตัว ทั้งหมดนี่แหละเจ้าตีเบียร์กับปีวันเขากินเนี่ย150 บาทนะเจ้าโอ้โหกินอีกน่าจะกินอีก2คาบหรือ2มื้อก็ยังได้นะเจ้า แล้วก็มังคุดก็ยังเหลืออยู่เดี๋ยวค่อยกินอีกคาบเนาะ เจ้าสำหรับวันนี้ก็ ฝากคลิปเป็นกำเมืองแถมแล้วนะเจ้า ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตัวนะเจ้าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งตัวนะเจ้าเพื่อที่ จะบ่พลาดคลิปของช่องของกินลำบ้านเฮาวันเบียร์นะเจ้าสำหรับวันนี้เบียร์กับพี่วันก็ขอบคุณจะนักนะเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ